ความนับถือตนเองหรือ self-esteem ไม่ใช่สิ่งที่คุณเกิดมาพร้อมกับมัน แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถปลูกฝังและปรับปรุงได้ด้วยความคิดและการปฏิบัติที่ถูกต้อง สวัสดีค่ะ BYBS BeYourBestSelf เป็นตัวคุณในแบบที่ดีที่สุดคลิปนี้ เราจะมาคุยกันเรื่อง ระดับความนับถือตัวเองของคุณ มีผลต่อความสุขและความสำเร็จของคุณยังไง โดยในคลิปนี้เราจะมีแบบทดสอบเพื่อวัดระดับความนับถือตัวเองของคุณให้ทดสอบกันก่อน เพื่อให้คุณได้ทราบถึงระดับความนับถือตัวเองของคุณอย่างคร่าวๆ หลังจากนั้นเราจะมาทำความเข้าใจความหมายและประเภทของการนับถือตัวเอง และรวมถึงคำแนะนำเพื่อให้คุณมีความนับถือตนเองในระดับที่เหมาะสม ที่จะช่วยส่งผลต่อความสุขและความสำเร็จของคุณได้ดีขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจแบบทดสอบความนับถือตนเองที่เราจะนำมาใช้ในคลิปนี้กันก่อนนะคะ แบบทดสอบที่เราจะนำมาประเมินความรู้สึกนับถือตัวเองในคลิปนี้ เราได้ใช้แบบทดสอบความนับถือตนเองของโรเซนเบิร์ก ซึ่งเป็นแบบทดสอบความนับถือตัวเองที่ใช้กันทั่วไปในสาขาการวิจัยทางสังคมศาสตร์ คะแนนที่คุณได้จะผันผวนตามเวลา ซึ่งถ้าหากคุณกลับมาทำแบบทดสอบนี้อีกครั้ง คุณอาจจะได้คะแนนไม่เท่ากับครั้งก่อน เนื่องจากการนับถือตัวเองอาจมีระดับที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ประสบการณ์ และเหตุการณ์ที่คุณได้พบเจอ คะแนนจากการทำแบบทดสอบนี้มีผลต่อระดับความนับถือของตนเองในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ นั่นหมายความว่าแบบทดสอบนี้ไม่สามารถระบุสถานการณ์เฉพาะของคุณได้ทั้งหมด หากคุณมีการปรับความคิดและฝึกปฏิบัติตนใหม่ การกลับมาทำแบบทดสอบนี้อาจได้ผลคะแนนที่แตกต่างจากเดิมค่ะ เรามาเริ่มทำแบบทดสอบความนับถือกันเลยนะคะ โดยเราจะให้คุณมีเวลาอ่านคำถามและเลือกคำตอบ และจะเฉลยคะแนนในแต่ละข้อก่อนไปคำถามข้อถัดไปค่ะ ให้คุณจดคะแนนที่คุณได้ในแต่ละข้อ เมื่อคุณตอบคำถามครบ สิบ ข้อแล้ว ให้นำคะแนนที่คุณได้ไปรวมกัน เพื่อดูผลลัพธ์ความนับถือตัวเองของคุณต่อไป ก่อนตอบแบบสอบถามเราขอแนะนำให้คุณตอบแบบสอบถามด้วยความจริงใจกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับตัวคุณมากที่สุดค่ะ เรามาเริ่มคำถามข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีคุณค่าอย่างน้อยก็ในระดับเดียวกับคนอื่น A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A สามคะแนน B สองคะแนน C หนึ่งคะแนน D ศูนย์คะแนน ข้อสอง ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีคุณสมบัติที่ดีหลายประการ A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A สาม คะแนน ตอบ B สอง คะแนน ตอบ C หนึ่ง คะแนน ตอบ D ศูนย์ คะแนนค่ะ ข้อ สาม โดยรวมแล้วฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A ศูนย์ คะแนน ตอบ B หนึ่ง คะแนน ตอบ C สอง คะแนน ตอบ D สาม คะแนนค่ะ ข้อ สี่ ฉันทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าคนอื่นๆส่วนใหญ่ A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A สาม คะแนน ตอบ B สอง คะแนน ตอบ C หนึ่ง คะแนน ตอบ D ศูนย์ คะแนน ข้อ ห้า ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรให้ภูมิใจมากนัก A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A ศูนย์ คะแนน ตอบ B หนึ่ง คะแนน ตอบ C สอง คะแนน ตอบ D สาม คะแนน ข้อ หก ฉันมีทัศนคติเชิงบวกต่อตัวเอง A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A สาม คะแนน ตอบ B สอง คะแนน ตอบ C หนึ่ง คะแนน ตอบ D ศูนย์ คะแนน ข้อ เจ็ด โดยรวมแล้วฉันพอใจกับตัวเอง A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A สาม คะแนน ตอบ B สอง คะแนน ตอบ C หนึ่ง คะแนน ตอบ D ศูนย์ คะแนน ข้อ แปด ฉันหวังว่าฉันจะเคารพตัวเองได้มากกว่านี้ A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A ศูนย์คะแนน ตอบ B หนึ่งคะแนน ตอบ C สองคะแนน ตอบ D สามคะแนน ข้อ เก้า บางครั้งฉันรู้สึกไร้ค่า A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A ศูนย์คะแนน ตอบ B หนึ่งคะแนน ตอบ C สองคะแนน ตอบ D สามคะแนน ข้อ สิบ บางครั้งฉันคิดว่าตัวเองไม่เก่งเลย A เห็นด้วยอย่างยิ่ง B เห็นด้วย C ไม่เห็นด้วย D ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอบ A ศูนย์คะแนน ตอบ B หนึ่งคะแนน ตอบ C สองคะแนน ตอบ D สามคะแนน เมื่อคุณตอบคำถามและจดคะแนนที่คุณได้ครบทั้งสิบข้อแล้ว ให้คุณรวมคะแนนที่ได้เลยค่ะ การตีความมาตรวัดความนับถือตนเองของโรเซนเบิร์กระบุได้ดังนี้ก็คือ หากคุณรวมคะแนนทั้งหมดได้อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสิบห้า คะแนน นั่นหมายถึงคุณมีความนับถือตัวเองในระดับต่ำ หากคุณรวมคะแนนทั้งหมดอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบห้า คะแนน นั่นหมายถึงคุณมีความนับถือตัวเองอยู่ในช่วงปกติ หากคุณรวมคะแนนทั้งหมดได้อยู่ในช่วง ยี่สิบหกถึงสามสิบ คะแนน นั่นหมายถึงคุณมีความนับถือตัวเองในระดับสูง หรืออาจสรุปได้ว่าคะแนนยิ่งสูงเท่าไหร่ ระดับความนับถือตัวเองยิ่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ หลังจากที่คุณพอที่จะทราบระดับความนับถือตัวเองของคุณจากการทำแบบทดสอบกันแล้ว เรามาเริ่มทำความเข้าใจกันค่ะว่า ความนับถือตัวเองคืออะไร ความนับถือตัวเองหรือ self-esteem ก็คือการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือเป็นเรื่องของทัศนคติที่มีต่อตนเองโดยภาพรวม เป็นสภาวะอารมณ์ภายในจิตใจ และมุมมองของคนคนนั้นที่มีต่อตัวเองค่ะ โดยความนับถือตัวเองสามารถแบ่งประเภทต่างๆได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความนับถือตัวเองสูง ความนับถือตัวเองสูงหมายถึงการมีมุมมองเชิงบวกต่อตนเอง และความสามารถของตนเอง คนที่มีความนับถือตนเองสูงจะมีความมั่นใจ ยืดหยุ่น มีความรู้สึกมีคุณค่าในตนเองสูง พวกเขาไม่กลัวที่จะเสี่ยง และก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่า สอง ความนับถือตนเองต่ำ ความนับถือตนเองต่ำนั้นตรงกันข้ามกับความนับถือตัวเองสูง ก็คือคนที่มีความนับถือตัวเองต่ำมักจะมีมุมมองในเชิงลบต่อตัวเอง และความสามารถของตัวเอง พวกเขามักจะขาดความมั่นใจและกลัวที่จะเสี่ยง แล้วก็พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้าและวิตกกังวลได้ง่ายอีกด้วยค่ะ สาม ความนับถือตัวเองเชิงป้องกัน ความนับถือตัวเองเชิงป้องกันก็คือ คนที่มีความนับถือตัวเองสูง แต่กลับป้องกันตัวเอง พวกเขารู้สึกว่าจำเป็นต้องป้องกันตัวเอง และความสามารถของตนเองอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่จำเป็นก็ตาม การนับถือตนเองประเภทนี้นะคะ สามารถส่งผลเสียได้ เนื่องจากอาจนำไปสู่ความหมกมุ่นอยู่ในความสมบูรณ์แบบมากเกินไป แล้วก็กลัวต่อความล้มเหลวค่ะ สี่ ความนับถือตนเองที่เปราะบาง ความนับถือตนเองที่เปราะบางก็คือ คนที่นับถือตัวเองสูงแต่หวั่นไหวง่าย เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือเจอกับความล้มเหลว พวกเขาอาจโกรธหรืออารมณ์เสียเมื่อเผชิญกับคำติชมเชิงลบ ความนับถือตนเองประเภทนี้สามารถนำไปสู่ความกลัวในการเสี่ยง และลังเลที่จะลองสิ่งใหม่ๆได้ค่ะ ห้า ความนับถือตนเองที่ดี ความนับถือตนเองที่ดี ถือเป็นความนับถือตนเองในอุดมคติเลยค่ะ เป็นความสมดุลระหว่างความนับถือตนเองที่สูง และอ่อนน้อมถ่อมตน บุคคลที่มีความนับถือตนเองที่ดีจะมีมุมมองเชิงบวกต่อตัวเอง และความสามารถของตนเอง แต่พวกเขาก็จะตระหนักถึงข้อจำกัดของตนเอง และเปิดรับคำติชมและวิพากษ์วิจารณ์ พวกเขามีความมั่นใจแต่ไม่หยิ่งยโส และสามารถรับมือกับความล้มเหลวและอุปสรรคได้อย่างสง่างามและยืดหยุ่นค่ะ จากประเภทความนับถือที่กล่าวมาทั้งหมด อาจได้ข้อสรุปว่า หากคุณมีความนับถือตัวเองอยู่ในระดับที่เหมาะสม จะสามารถช่วยทำให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้น แต่หากคุณนับถือตนเองในระดับที่ต่ำหรือสูงเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อวิธีการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยดีนัก โดยคุณสามารถฝึกและปรับตัวเองให้มีความนับถือตนเอง อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ เพื่อที่คุณจะได้บรรลุเป้าหมายและสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะมาคุยกันถึงลักษณะพฤติกรรมของความนับถือตัวเองในแต่ละระดับ และรวมถึงข้อแนะนำในการปรับความนับถือตนเองให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อพัฒนาตนเองไปสู่ความสำเร็จและความสุขในชีวิตกันค่ะ มาเริ่มกันที่ระดับแรกก็คือ คนที่มีความนับถือตนเองหรือ self-esteem ในระดับที่เหมาะสม จะเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตนเอง รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ต้องการอะไร หรือชอบอะไร รู้สึกพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่และมีอยู่ รับรู้คุณค่าของตัวเองจากปัจจัยภายใน อันจะนำไปสู่การเป็นตัวของตัวเองอย่างเหมาะสม พวกเขาจะมีอิสระในการแสดงออก และเป็นตัวของตัวเอง กล้าสื่อสารความต้องการและจุดยืนของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เคารพความเป็นตัวตนของผู้อื่นด้วย ทำให้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับคนรอบข้างได้ คนที่นับถือตนเองในระดับที่เหมาะสม จะรู้สึกมั่นคงภายใน ไม่หวั่นไหวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือชีวิตจะเป็นยังไง พวกเขาก็จะยังคงเห็นคุณค่าในตนเอง เคารพและรักตัวเองเป็น ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาผ่านพ้นปัญหา และหาทางออกจากวิกฤตของชีวิตได้ค่ะ คนที่มีความนับถือตนเองหรือ self-esteem ในระดับต่ำ จะเป็นคนที่มีความคิดด้านลบต่อตัวเอง ไม่มีความมั่นใจ และไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง โดยพวกเขามักจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น เพราะแค่ไม่อยากให้ถูกมองว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว หรือดูไม่ดีในสายตาผู้อื่น มองว่าความคิดเห็นของตนเองไม่สำคัญ ไม่เคยรู้สึกพอใจกับการกระทำของตนเอง ไม่มั่นใจกับการตัดสินใจของตนเอง รู้สึกเศร้าหรือไร้ค่าเป็นประจำ ไม่กล้าที่จะลองเสี่ยงหรือทำสิ่งใหม่ๆ ให้ความสำคัญกับจุดอ่อนมากกว่าจุดแข็ง รู้สึกว่าประสบการณ์แย่ๆเป็นเรื่องเหน็ดเหนื่อย ไม่กล้าปฏิเสธผู้อื่น เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น และมักมองว่าตัวเองด้อยกว่าผู้อื่น หากคุณมีความนับถือตนเองที่ต่ำเกินไป คุณควรลองฝึกตามขั้นตอนนี้ เพื่อให้คุณปรับความนับถือตนเองให้สูงขึ้นได้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ไม่พูดในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเอง เช่น ฉันไม่ดีพอ หรือฉันทำไม่ได้ การพูดในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเอง จะเสริมความเชื่อที่ว่าตัวเองไม่มีความสามารถ และมันจะกลายเป็นคำทำนายที่คุณคิดว่ามันจะเป็นจริงสำหรับตัวเอง สอง อย่าหลีกเลี่ยงความท้าทาย การหลีกเลี่ยงความท้าทายและประสบการณ์ใหม่ๆ อาจมาจากสาเหตุที่คุณกลัวความล้มเหลว และไม่ต้องการเสี่ยงต่อการทำความผิดพลาด การหลีกเลี่ยงนี้อาจทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ สาม อย่าถอนตัวเองออกจากสังคม การแยกตัวเองออกจากผู้อื่น เพราะรู้สึกว่าเราไม่คู่ควร หรือการอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วกลัวการถูกปฏิเสธ การถอนตัวจากสังคมนี้จะนำไปสู่ความรู้สึกเหงาและหดหู่ได้ค่ะ สี่ อย่ายึดมั่นในความสมบูรณ์แบบ การมุ่งมั่นเพื่อความสมบูรณ์แบบ เพราะเชื่อว่าหากคุณสามารถสมบูรณ์แบบได้ในที่สุด คุณจึงจะได้รับการยอมรับและความรักจากผู้อื่น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ คุณต้องยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นให้ได้ก่อน แล้วคนอื่นก็จะยอมรับคุณค่ะ ต่อไปก็คือความนับถือตนเองหรือ self-esteem ระดับที่สูงเกินไป จะเป็นคนที่มีความคิดว่าตนเองอยู่เหนือกว่าคนอื่นเกินกว่าความเป็นจริงค่ะ และมองคนอื่นว่าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า หรือมีความสามารถไม่เท่ากับตนเอง โดยมักจะเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าตัวเองถูกต้องเสมอ เชื่อว่าตนเองไม่สามารถล้มเหลว หมกมุ่นอยู่กับการทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ประเมินความสามารถของตนเองสูงเกินไป แสดงความคิดหรือการกระทำที่อลังการและเกินกว่าความสามารถของตนเอง และเชื่อว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าผู้อื่น หากคุณมีความนับถือตนเองที่สูงเกินไป คุณควรลองฝึกตามตามขั้นตอนนี้เพื่อให้คุณนับถือตนเองอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็คือ หนึ่ง อย่ายึดมั่นในความสมบูรณ์แบบมากเกินไป การที่ยึดติดการทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบมากเกินไป จะทำให้คุณยึดติดกับความสำเร็จแบบเดิมๆ อาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด ไม่พอเพียง และไม่พอใจในชีวิต ทำให้ขาดความสุขในชีวิตได้ค่ะ ข้อสอง มองทุกคนให้เท่ากัน การที่มีความรู้สึกว่าตนเองอยู่เหนือคนอื่น หรือเก่งกว่าคนอื่นเกินกว่าความเป็นจริง เนื่องจากคิดว่าไม่มีใครสามารถมาถึงระดับที่คุณอยู่ได้ อาจทำให้คุณไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงและก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา สาม ฝึกใส่ใจผู้คนและสิ่งรอบข้าง การรู้สึกว่าตนเองถูกต้องเสมอ หรือดีกว่าผู้อื่นเสมอ จะทำให้ขาดความสนใจกับผู้คนหรือสิ่งต่างๆรอบตัว ส่งผลให้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับผู้คน ทำให้การใช้ชีวิตไม่ราบรื่น ขาดการยอมรับจากผู้อื่นอย่างแท้จริง และขาดความสุขในชีวิตได้ค่ะ เราหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับความนับถือตนเอง หรือ self-esteem ว่าจะช่วยทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตได้อย่างไรได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ